ไปกลับบ้านแล้ว <laughs> เก่งมากโนอา ขอบคุณที่ใช้บริการครับ แมวนะครับมาอาบน้ำตัดขนเป็นทรงสิงโตนะครับ ตัวสั้นเหลือหนึ่งเซนเดี๋ยวพี่ช่างดูแลให้นะครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นครับ ดื้อดิ้นดูกัดสะบัดเวียงวีเรารับหมดนะ มีบริการรับส่งมีบริการกำจัดเห็บหมัดด้วยครับ รายได้ส่วนหนึ่งเราใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรแมวจรในมูลนิธิต่างๆด้วยครับเดี๋ยวกลับมาดูกันนะครับว่าตัดขนให้น้องเสร็จแล้วเป็นยังไง เรากำลังอาบน้ำให้กับน้องแมวนะครับ ของที่ร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนเนี่ยจะใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรดูแลสุขภาพผิวหนังและขนให้กับน้องหมาน้องแมวนะ ช่วยลดผื่นแดงผื่นคันแล้วก็ลดเห็บหมัดที่อยู่บนตัวสุนัขและแมวได้ด้วยนะครับ ถ้าสนใจผลิตภัณฑ์แชมพู สูตรสมุนไพรของทางร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนติดต่อได้ครับเบอร์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม นะครับ เรากำลังเช็ดทำความสะอาดช่องหูให้กับน้องนะ ต้องเช็ดให้น้องอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับ ป้องกันไม่ให้มีขี้หูสะสมไม่งั้นอาจจะเป็นยีสต์ในช่องหูและเกิดอาการระคายเคืองได้นะครับ เช็ดทำความสะอาดจากภายนอกก่อนนะ เพื่อไม่ให้สิ่งสกปรกจากภายนอกเข้าไปในช่องหูของน้องครับแล้วค่อยเช็ดเข้าไปในช่องหูนะครับ เช็ดภายนอกเสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนสำลีนะครับ เอาสำลีใหม่ เราจะใช้เป็นน้ำยาเช็ดหูร่วมด้วยนะครับ เพื่อที่จะทำความสะอาดช่องหูให้มีประสิทธิภาพครับ ไม่ต้องแหย่ลึกมากนะ เดี๋ยวน้องจะเกิดอาการเจ็บหู นะครับ สนใจใช้บริการอาบน้ำตัดขนให้กับสุนัขและแมว ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเวียงวีน ติดต่อได้ครับ เบอร์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ใช้บริการครับ เดี๋ยวพี่ช่างจะให้ดูวิธีการบีบต่อมเหม็นด้วยดีกว่านะ เวลาที่อาบน้ำให้กับสุนัขและแมวนะครับ เราควรจะบีบต่อมเหม็นให้กับน้องด้วย เพื่อที่จะลดนะครับกลิ่นคาวติดตัวหลังการอาบน้ำนะครับ ต่อมเหม็นก็อยู่ตรงโคนหาง อยู่ตรงก้นนั่นเองนะครับ เราจับหางน้องขึ้นนะครับ แล้วก็ค่อยๆบีบไล่ออกมาจากโคน ก้นนะครับ นี่นะฮะ บีบ ออกมานี่เห็นไหม น้ำออกสีดำๆนะครับ เห็นไหมเอ่ย นี่นะฮะ น้ำออกสีดำๆ เป็นสารคัดหลั่งที่อยู่ที่ต่อมเหม็นนะครับ มันจะมีกลิ่นคาว นะครับ เราช่วยบีบออกให้เพื่อลดกลิ่นคาวติดตัวหลังการอาบน้ำนะครับ ใจเย็นลูกใจเย็น เสร็จแล้ว พี่ช่างหมักแชมพูไว้สองรอบนะครับ เพื่อที่จะให้แชมพูซึมซับเข้าสู่ผิวหนังและขนของน้องได้ดีนะ แล้วก็ช่วยนวดไปด้วยระหว่างที่เราหมักแชมพูนะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมครับ <laughs> น้องสะบัดโดน โดนกล้องพี่ช่างไม่เห็น โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับ น้องแมวมาอาบน้ำตัดขนเป็นทรงสิงโตนะครับ พี่ช่างตัดให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวสั้นเหลือหนึ่งเซนแล้วก็ไว้แผงคอเหมือนสิงโตนะครับ เห็นไหม น่ารักไหม ทรงนี้จะช่วยในการลดการสะสมความร้อนในร่างกายนะครับ น้องจะได้ไม่หอบในช่วงอากาศร้อนๆลดการสะสมความอับชื้นด้วย จะได้ไม่เกิดกลิ่นอับแล้วก็ผื่นแดงผื่นคันนะครับ ลดการสะสมเห็บหมัด ทรงนี้จะได้ดูแลง่ายอาบน้ำเป่าขนแห้งไวแปรงขนได้อย่างทั่วถึงครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอน ไม่ใช้ยาซึมไม่วางยาสลบนะครับ ร้านอยู่ในสวนเกษตรมอขอนแก่นครับ รายได้ส่วนหนึ่งเราใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรแมวจรในมูลนิธิต่างๆครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ใช้บริการครับ
ช็อตเก่าก็ไม่บอก ง่วง
<laughs> ไปแล้ว โอเค พี่ช่างเชิดหน้าให้ดูหน่อย ยกสองขาหน้าก็ได้ อืม โอเคครับ ทรงสิงโตนะ พี่ช่างลูกตาลตัดให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว <laughs> น้องค่อนข้างเกร็ง ไปกลับบ้านแล้ว <laughs> เก่งมากน้องอ่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการครับ